สวัสดีครับ วันนี้ก็มาสูบน้ำนะครับ สูบน้ำลงสระใหญ่นะครับ โดยผมจะใช้แผงโซล่านะครับ แค่แผงเดียวนะครับ ขนาด 550 วัตต์นะครับ เป็นโมโนนะครับ ปั๊มก็เป็น DC Brushless นะครับ ขนาด 24 โวลต์นะครับ ตัวนี้ใช้ 2 แผง 3 แผงได้นะครับ ท่อดูดจะเป็นแค่ 2 นิ้วนะครับ ท่อส่งก็ 2 นิ้วนะครับ ผมก็ดูดจากสระนี้นะครับ มาดูความแรงของน้ำนะครับ ระยะทางก็ประมาณ 10 กว่าเมตรนะครับ สระใหญ่นะครับ ผมดูดลงมาปล่อยสระใหญ่นะครับ ดูปริมาณน้ำนะครับ โอเค ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับ พวกผมจะใช้ต่อตรงเลยนะครับ ตัวนี้ จากแผงนะครับ มาผ่านเบรกเกอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินมา เดินมา มาผ่านบัสบาร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้าปั๊มเลยครับ ผมว่าปั๊มก็โอเคนะครับ เสียงเงียบดีนะครับ กินไฟไม่เยอะด้วยครับ ผมว่าโอเคนะครับ ขนาดนี้ครับ สูบน้ำเข้านา สูบน้ำลงสระนะครับ ผมว่าโอเคนะครับ ทำเกษตรได้ ถือว่าราคาประหยัดนะครับ ตัวนี้ก็อยู่แค่ 3,000 กว่าบาทครับ แผงผมได้มา 2,000 กว่าบาทครับ ค่าท่อค่าอะไร น่าจะไม่เกิน 7,000 ครับ ประมาณนี้นะครับ 6-7 พันนะครับ ก็ใช้งานได้แล้วครับ